สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เขามาเนาะ ใส่ผู้ใดบ้านนอนจ้ารายงานโตค่ะ รายงานโต สวัสดีคุณเป้ค่ะ อะไรคะ นะคะ ไหนใครยังไม่นอนบ้างคะ มาทักทายกันหน่อยเร็ว คุณโทนสวัสดีค่ะ คุณวีระพลสวัสดีค่ะ ขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะเร็ว <laughs> สำหรับคนนอนดึกนะคะเนาะ ขอหัวใจรัวๆหน่อยจ้านะคะ บางอย่างนี่มีผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดสัมภาษณ์บ่จ้า โอ้โห สัญญาณขาดหายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าจ้ะเนาะ ฝนตกนะคะ คุยไปขาดหายไป <laughs> โดนสวรรค์กลั่นแกล้ง อันนี้คือไลฟ์แก้ตัวนะ อันนี้คือไลฟ์แก้ตัวเฉยๆนะคะ สวัสดีนะคะ ห้าร้อยท่านนะคะ ในขณะนี้นะคะ คนหน้าตาดี ห้าร้อยท่าน เจ็ดร้อยท่านแล้วค่ะที่เข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะ สวัสดีทักทายคุณออดดี้นะคะ คุณชน นนทารักษ์นะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่หน้าตาดีทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะ สัญญาณว่าดีนะคะ เมื่อตะกี้ว่าจะโชมนะคะ ล่ำจึงน้อยหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดนะคะ สัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณพี่ดีเจพี่ไม้เนาะ พี่หนุ่มพี่ไม้ คุณเบบี้ไม้สวัสดีค่ะ คุณปีชาสวัสดีค่ะ เบบี้ไม้สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ขอไปติดตามชมนะคะ แล้วก็ซอยแชร์นะคะ พี่หนุ่มพี่ไม้น่ารักนะคะ มันก็ติดต่อเขามาว่าอยากสัมภาษณ์เนาะ นะก็ดีใจไหมค่ะ บ่เคยรู้จักกะอ้ายเพิ่นมาก่อนไหมนะคะ ก็ดีใจที่อ้ายเพิ่นแบบจับพลัดจับผลูฟลุกยังไง <laughs> อยากสัมภาษณ์ปิ่นทิพย์นะนะคะ อ้ายเพิ่นก็ได้ฟังเพลงอ่า คนเปิดซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณกฤษดา ขอบคุณค่ะพี่สมหมายสวัสดีค่ะ พี่ฟ้าใสสวัสดีค่ะ นะคะ สิบห้าตุลาสวัสดีค่ะ นะคะ พี่กฤษดาถามว่ามีแฟนยังคะ โอ้ มีแฟนหรือยังครับ ยังค่ะ โสดนะ โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีกิ๊ก ไม่มีกั๊กเจือปนเลยนะคะ คุณพี่ฝากหวาน อาทิตย์หน้าสิไปกาฬสินธุ์บอกค่ะ มาหยังค่ะ บอกมาเลี้ยงเขาน้องแน่ <laughs> ไหนๆก็ว่ามาเลี้ยงเขาน้องแน่ นะคะไปได้อีกเนาะทักทายนะคะถามข่าวกันไม่ได้คุณฟูนายสวัสดีค่ะ คุณนาการสวัสดีค่ะนะคะ การสอบถามได้เลยค่ะช่วงนี้นอกรอบนะคะ ก็สามารถคุยไร้สาระได้นะจะหาสาระก็ต้องไปที่อื่นนะช่วงนี้ไร้สาระนิดนึงนะ <laughs> นะไร้สาระนิดนึงนะช่วงนี้ เหตุผลคนของใจสวัสดีค่ะเพื่อนสาวสวัสดีค่ะ ว่าไงคะคุณศักดิ์จีบจีบจีบ <laughs> ทักทายแตงกวานะคะเพื่อนสาวคนสวยเนาะ ศิลปินช่วยอีกท่านหนึ่งนะคะชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟเนาะ อ่า นะคะนี่ยังสอซักกันเขาว่าได้ <laughs> นะคะ เกาบ่ได้ทักทายพูดคุยกันนานแล้วนะคะเนาะบ่ได้ไลฟ์สดนานอยู่นะคะเพราะว่าหลายอย่างค่ะเหตุผลหลายอย่างเพราะว่าตอนนี้กำลังเขียวทองก่อนล่ำนะคะล่ำก่อนประยุกต์ หน้าเด็กคักเพื่อนนะ <laughs> จริงเหรอแตงเอาไปยี่สิบเพื่อน <laughs> พูดจาถูกใจ <laughs> เอาไปยี่สิบไปยี่สิบถ้าเจอเดี๋ยวตำบักหุ่งสู้กินเลยนี่ นะ คุณสันชัยสวัสดีค่ะพี่กรุงชัยสวัสดีค่ะนะคะ นะคะทักทายเข้ามาได้เด้อนะคะ <laughs> น้องดิมพี่สวัสดีค่ะ ไปปลูกต้นไม้อยู่วัดปอกโอ้ โมทนาบุญน้ำเด้อจ้าเด้อนะแปลบุญเนาะค่ะเนาะ ต้องบอกเคล็ดลับหน้าเด็กแล้วแตงกวา <laughs> เอาจริงๆนะแตง แกหน้าเด็กกว่าเราอีก <laughs> พี่ตุงกากีตาร์สวัสดีค่ะแตงกวาเป็นนักร้องที่หน้าเด็กมากจริงๆนะคะขาวจั๊วสวยน่ารักมากจริงๆ เราเราชอบเพลงเขามากก็คือเพลง หยุดนอกใจนะคะจะตายไหมนะคะ <laughs> หน้าเด็กหน้าเด็กมากๆเอาจริงๆรุ่นเดียวกันแม่เรานึกว่ายี่สิบกว่านะ พี่กฤษราอยากจีบคนสวยนะจีบได้ค่ะจีบจีบ <laughs> จีบได้ จะติดไหมอีกเรื่องหนึ่งจีบได้ค่ะจีบได้ นะช่วงนี้กำลังเลงทองก่อนล่ำนะ มันยากอยู่ค่ะยากอยู่แต่ละก่อนบอบมันยังไงรายละเอียดหลายนะคะ พี่พี่ดีเจโอเอสวัสดีค่ะฉันเตี้ยง่ายล่องเบิ่งเด็กหน่อย <laughs> แทงกว่า ผู้หญิงเตี้ย ผู้หญิงเตี้ยแต่สวยเขาเรียกตัวเล็กแตง <laughs> เขาเรียก ผู้หญิงตัวเล็กแตงนะเขาไม่เรียกเตี้ยนะแตงนะ นะอย่างเราก็สูงร้อยห้าสิบห้า ไม่สูงเลยปกติ <laughs> คุณซับปรุณสวัสดีค่ะพี่บอยสวัสดีค่ะ เราน่ารักขอบคุณค่ะพี่ศักดิ์นะเอาข้าวค่าชมไปยี่สิบบาทพี่นะคะ ชอบฟันกระต่ายมากจริงเหรอแตง แตงแตง แตงดูเอวีไปแล้วแตง ฟันกระต่าย เมื่อก่อนเรามีเขี้ยวด้วยนะแตงนะอยู่ตรงเนี้ยนะคะมีเขี้ยว แล้วก็สมัยเรียนนี่ก็คือ คนสวยสวัสดีค่ะนะคะ พี่ตั้มสวัสดีค่ะ เท่าๆกันเลย <laughs> แตง เดี๋ยวพ่อๆกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าเตี้ยนะแตงนะ เราต้องใช้คำว่า ผู้หญิงตัวเล็กนะ <laughs> แต่ผู้หญิงตัวเล็กที่ไม่สวยเขาจะเรียกเตี้ย <laughs> อันนี้อันนี้พูดเล่นนะคะเป็นมุกเนี่ยเป็นมุกนะอย่าซีเรียสเนาะนะ คนเฮาเนี่ยงามที่ใจใช่ใบหน้าเนาะนะคะตัวนี้สำคัญที่สุด นะคะซ้ำกันมันบ่แต่ง <laughs> เออว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเราตัวเล็กเราอย่าบอกว่าเราเตี้ยนะเว้ย นะคะคนมีเขี้ยวมักจะหน้าหน้าอะไรพี่ตั้มเอาชัดๆเช็คเลยพี่ <laughs> น้องดีม ใกล้แล้วค่ะเราฟังหมอลำจวดๆอ่าพี่น้องนะคะทางบ้านน้องแว้งนะคะบ้านน้องแว้งอ่าอำเภอบ้านผือนะคะจังหวัดอุดรเจอกันที่สิบตุลาเนาะนะคะเจ้าภาพที่น่ารักนะคะน่ารักอีหลีนะคะบ้านนี้นะคะดีใจอยู่เดี๋ยวมีโอกาสไปรับใส่พี่น้องทางทางอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะคะ อะไรครับพี่ตั้ม คนเกิดหน้าแล้งคือต้นไม้ ต้นไม้ขาดน้ำเหรอพี่ เออว่ะคิดได้นะ <laughs> แบบนี้ก็น่ารักแล้วฟันกระต่ายใช่ไหมแตงเออว่ะ เคยบอกว่าเสียใจนะเว้ยสมัยเรียนแบบว่า เออ คุณครูบอก เอาคุณหมอมาตรวจสุขภาพฟันที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เฮ้ย ฟันซ้อนคุณครูบอกฟันซ้อนมันฟันเขี้ยวฟันเขี้ยวแล้วก็มันเกิดซ้อนกันกับฟันปกติ สรุปว่าโดนถอนไปนะ จากที่เขาเคยยิ้มแล้วแบบมันจะมีเขี้ยวตรงเนี้ยโหยิ้มให้โคตรเท่เลย <laughs> ฟันสลายครับโดนถอนครับมาหมดเลยครับหมดเลยสนีนางนะ ค่ะคุณสุทัศน์สวัสดีค่ะอาทินน้อยสวัสดีเพื่อน พี่เด่นพี่เด่นเดชาสวัสดีค่ะสบายดีเนาะนะคะพี่ธงชัยสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะสี่ร้อยกว่าคนที่มา ที่มานะคะโสเรื่องไรสาระกันนอกรอบนะ <laughs> พี่คุณชัยสวัสดีค่ะนะคะ นะคะขอบพระคุณนะคะพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจเนาะกับสาวหมอลำนะคะเฮียป้อสวัสดีค่ะกสินฝนตกทีค่ะพี่ป้อดีโพดจะดีโพดนะ พ่นสิไลไปทางอื่นได้แล้ว <laughs> คิดถึงจังเช่นกันขอบคุณครับคุณดาพี่บิวสวัสดีครับสวัสดีครับนะคะ กะช่วงนี้อยู่ในช่วงท่องก่อนล่ำนะจ๊ะเนาะล่ำก่อนประยุกต์ ล่ำใส่แค้น ยอมรับเลยค่ะว่ายากยากมากๆเลยล่ะนะคะ แต่กะสู้นะคะสู้เพราะว่าเข้ามาใส่หมอลำเดียวก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ารับงานไว้แล้วนี่ นะคะต้องต้องมอบความสุขให้แฟนเพลงแฟนหมอลำให้ได้มากที่สุดเนาะสายหมอลำเฮานะคะ แล้วก็ฝากผลงานเพลงนะคะ อ่าคนเปิดซิ่งนะคะกับไข่ช่วยเอนเตอร์เทนเมนต์ไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อซอยแช่แน่นางบ่มีเงินจ้างโฆษณาเด้ <laughs> นางจน คุณโก้ซีวีสวัสดีค่ะ คุณสุทัศน์เข็มเพชร ไปกินหยังมาครับ คือสวยบ่ซาง แจ็คเทียเนาะครับผม ไปกินหยังมา กินหยังมาไปกินหยังมาสมมือกินได้ตำบักหุ่งได้ <laughs> กินได้ตำบักหุ่งจ้ะอาหารหลักเลยนะ นะ ต้องกินค่ะประหยัด <laughs> สวยประหยัด แม่งสวยชน อะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะ พี่ดาบบิว สู้ๆเด้อนะคะ ค่ะฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ เอ็ม วี ซอยแน่นะคะ ผลงานของปิ่นทิพย์นะคะ คนเปิดซิง แล้วก็ผลงานเพลงต่างๆเนาะ อ่า ได้สีเราเสยนะคะ พี่น้องเคยฟังไป <laughs> ได้สีเราเสยนะคะ สาวกาฬสินธุ์นะคะ อ่า เพลงยังอีก นะคะ ขอเป็นแค่ชู้นะคะ สิตัวน้องเฮ็ดหยังนะคะ อ่า แล้วก็ติดตาม อ่า ช่อง YouTube นะคะ ปิ่นทิพย์ Official ให้น้ำแน่นะ ไปกดซับตะไคร้ให้แน่เนาะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าคนนี่แหละ <laughs> นะ หลายๆเนาะนะคะ เขาฟังบ่อยมาก คนเปิดซิ่งมากๆกว่านะ <laughs> แตงกวา แตงกวาน่ารักเนี่ยพี่น้องนะคะ เป็ดซองเซต แตงกวาเลยบอกเลยว่า ดาราชัดๆเลยว่ะแก <laughs> ไม่กล้าไปเจอนางเลยนะ เอาจริงๆนะ ไม่กล้าเจอนางเลยเพราะว่ากลัวโดนหงำ กลัวเพื่อนหงำนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนรักนะคะ ก่อนอำลาพาจากกันนะ ก่อนสิหลับสินอนนะคะ คืนนี้ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ชัดชัยด้วย เอ็ม โอ มี เอ็ม โอ มิก้า สวัสดีค่ะ อะไร อาหารเสริมเปล่า <laughs> ทินน้อย รอยลม อะไรกับโมนะคะ เกิดปีเดียวกันเนาะ นะคะเนาะ งามพะนะ เอาไปซ่าบาทเลยทิน นะ แต่เจอหน้าเดี๋ยวแม่งเลี้ยงส้มตำเลย <laughs> สปอร์ตมากเลยกู <laughs> ใช่ไหมทิน <laughs> เพื่อนนะคะ เพื่อนนะคะ พี่ชัดชัยสวัสดีค่ะ เป็นคนกาฬสินธุ์ที่บ่ค่อยลอกไหมคะ บ่ค่อยไปไสเอาจริงๆ เป็นคนติดบ้านนะ เป็นคนติดบ้านมาก มากที่สุด <laughs> ถ้าไม่มีกิจธุระจำเป็นนี่จะไม่ค่อยไปไหนนะ ถ้าผู้ใดเห็นนั่งออกไปไสมาไสนะคะ เออ คือต้องมีธุระ ถ้าจะบอกว่าจะไปเที่ยวเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากนะ เป็นเรื่องยากมากจริงๆที่จะไปเที่ยว เพราะเราเป็นคนติดบ้านน่ะ ถ้าอยู่บ้านกะ อ่า เฮ็ดเวียกบ้าน นะคะ กะสิสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แนวมักเนี่ย นี่คือ นี่คือแนวมักนะคะ แล้วก็ท่องกลอนลำ นะคะ พยายามท่องกลอนลำ นะคะ อ่า คุณธนวัฒน์ เอ้า บ่ฮู้บ่เป็น <laughs> ใส่ว่าหน้าไม่ให้นี่ <laughs> หน้าไม่ให้ใช่ไหมคะพี่ สาวหมอลำนะคะ เป็นสาวหมอลำค่ะ แต่กับบ้านเก่งค่ะ ยังต้องพัฒนาเจ้าของอีกหลายนะคะ ค่ะเดี๋ยวสิลำสู่ฟังเนาะก่อนนอนนะคะเดี๋ยวสิลำสู่ฟังนะคะ กับฝากพี่น้องช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมเฮาเอาไว้นะคะแล้วก็อ่าออกพรรษานี่เป็นทริปรับงานนะคะทุกรูปแบบนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่า รถแห่นะคะติดต่อประสานมาได้เลยอยากได้แบบใดนะคะหมอลำก่อนประยุกต์หมอลำซิ่งนะคะหรือว่าจะเป็นลูกทุ่งวาไรตี้นะคะหรือว่าจะเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนราคาบ่ฮอดแสนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นจังซี่นะคะสามารถสอบถามราคานะคะตามสเปคได้เลยอยากได้แบบใดแต่เชื่อเลยว่าปิ่นจะจัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ นะคะ แล้วก็ ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนผลงานนะคะของนางเอกหมอลำจนจนคนนี้นะคะว่านดังนะคะว่านรวยนะคะยังโสโยนะคะขอกำลังใจจากแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะซอย สนับสนุนผลงานนะคะของทางวงนะคะแล้วก็ เป็นผลงานใหม่ๆนะคะเช่นเพลงคนเปิดซิ่งนำนะคะเพราะว่า ตอนนี้ยอดวิวกะประมาณ หกหมื่น กว่านะคะก็ดีใจขอบพระคุณพี่น้องที่ซอยเชียร์เนาะนะคะบ่ได้มีเงินซื้อโฆษณาทาง YouTube แล้วก็ช่องของบริษัทเนี่ยจะเป็นช่องที่แบบว่าส่วนใหญ่แฟนเพลงเพิ่นจะเป็นพื้นฐานจะเป็น ผู้เฒ่า รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาซึ่งเพิ่นฟังแต่เพลงลูกทุ่งแหมค่ะ ซึ่งเพิ่นมาเจอเพลงอินดี้เพิ่นก็คงจะงงจังงั่งคือกัน คนเปิดซิงมาแต่ไสจังซี่ค่ะก็เลยจริงๆถ้าถ้ามีโอกาส อ่าถ้ามีงบก็คงจะแบบยิงโฆษณาทาง YouTube ให้คนแบบว่า อ่าคนอื่นที่บ่ทันเคยติดตามผลงานของชั่วได้เห็นบ้างว่าชั่วนี่มีเพลงแนวใหม่ๆที่สามารถอ่าเอาเข้าใจนะคะแฟนเพลงที่เป็นอ่าแนววัยรุ่นได้นะคะ หลายครั้งก็มีทั้งติทั้งชมเนาะคนเปิดซิ่งเนี่ยมีทั้งติทั้งชมเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ชมนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะชมส่วนใหญ่ว่าเฮ้ยทำออกมาได้แบบ ทำออกมาได้เทียบเท่ากับผลงานแบบค่ายที่เขาแบบเป็นแนวแนวอินดี้โดยตรงเลยค่ายชัวร์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะคะแต่อาจจะอ่า มีกำลังหน่อยยังยังบ่ทันเต็มที่ในในเรื่องของแบบอ่าเรื่องการขยายนะคะผลงานออกสู่คนฟังยังยังบ่เต็มร้อยก็ฝากพี่น้องนะคะซอยกันเชียร์ซอยกันไลค์ซอยกันแชร์นะคะฝากผลงานของปิ่นนำแน่นะคะเพราะว่าบริษัทเพิ่นก็ทุ่มเทเต็มที่นะคะเพลงเนี่ยทุ่มเทเต็มที่เลยกับกับการลงทุนนะคะกับฝากพี่น้องในเด้อค่ะก่อนสิอำลาพาจากกันในวันนี้ หมอลำสิมันเลยดีวันนี้ หมอลำสิมันละดีนะคะ ก็มีหลายหลายท่านถามอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะ มีแฟนหรือยังเนาะกับบอกอีกรอบนึงว่าโสดนะคะโสดจริงๆคือช่วงนี้เน้นเน้นกับการเฮ็ดงานนะคะ นะคะเรื่องแฟนเรื่องความรักนี่แทบจะไม่มีเลยเอาจริงๆนะ ไม่มีความรักเลยนะเป็นคนที่ไร้หัวใจมากนะคะช่วงนี้ ไม่ได้ปิดตัวเองเลยค่ะอยากจีบจีบได้ค่ะจีบได้โสดค่ะ ตอนนี้คือช่วงโฆษณาตัวเองมากเลยนะไอ้ดอก <laughs> นะคะ เป็นคนตลกนะจ๊ะเป็นคนตลกนะคะ จริงๆค่ะ อ่า มาก่อนก่อนล่ำก่อนหนึ่งนะคะซึ่ง อ่าจริงๆเป็นเพลงลำเพลินเนาะ มีทุนอยากจะเฮ็ดเพลงนี้นะคะ ฝากบอสด้วย <laughs> จริงๆอยากจะเฮ็ดเพลงแนวสไตล์หมอลำของเจ้าของนะคะ มักแนวลำเพลิน มักสไตล์หมอลำเพลินเพราะว่ามันได้ย้อนได้ฟ้อนใส่แบบสวยๆแบบแม่บานเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากอยากจะฝากก่อนนี้ให้กับพี่น้องได้ฟัง นะคะอ่าลำเพลินปิ่นทิพย์ นะคะซึ่งตอนนี้ยังบ่รู้เลยผู้ใดเป็นคนแต่งนะ <laughs> มันนานมากนะ นานมากซึ่งจำชื่อไม่ได้จริงๆว่าใครเป็นคนแต่งก่อนนี้ซึ่งเป็นกลอนที่แบบ ไพเราะมากนะคะชอบมากกับฝากพี่น้อง นะคะติดตามนำขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขสุขคน อ่ะเดี๋ยวมาฟังล่ำกันนะคะเนาะ คุยเรื่องนอกรอบไปแล้วนะคะต่อไปคือเรื่องในรอบแล้วนะคะ แล้วฟังก่อนนี้นะคะลำเพลินปิ่นทิพย์ค่ะ แล้วว่า โอ้น้อ สิบนิ้วย่อมือตั้ง ขอ ความดัง จากพ่อแม่ แล้วว่าจังใดก็แล้วแต่ ได้ยินเสียงน้ออดอ้อนขอวอนท่านให้ลำมอง ละปินทิพย์ลำนุ่นน้อง มาขอแพ้ น้อแรงใจ โอ้ ย ละได้ยินเสียงเด้อดังไป ให้ซอยเชียร์โอ้ ยแน่เธอ ทาง